สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูแจ่มนะคะ นางสาว Kusuma Rungcam วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที ในการบอกเวลานักเรียนจะคิดถึงอะไรคะ คิดถึงนาฬิกาใช่ไหม เพราะว่านาฬิกาใช้บอกเวลานั่นเอง ก่อนอื่นมารู้จักกันก่อนว่า ส่วนประกอบของนาฬิกามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยคือ ตัวเลขบอกเวลา ซึ่งจะมีตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ต่อไปเป็นขีดแบ่งเวลา ในนาฬิกาจะมีขีดเล็กๆ และก็เป็นขีดใหญ่เพื่อบอกเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนั่นเอง ต่อไปจะเป็นเข็มสั้น เข็มสั้นจะใช้บอกชั่วโมง และเข็มยาวใช้บอกนาที ขีดแบ่งเวลา นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ช่องแต่ละช่องระหว่างหมายเลข 1 ถึง 2 หมายเลข 2 ถึง 3 3 ถึง 4 และเลขอื่นๆ จะมีช่องเล็กๆ ทั้งหมด 5 ช่อง แต่ละช่องจะมีเวลาเท่ากับ 1 นาที ถ้าเข็มยาวผ่านไป 1 ช่อง แปลว่าผ่านไป 1 นาทีนั่นเอง โดยเริ่มนับจากเข็มยาวชี้เลข 12 ผ่านไป 1 ช่อง แปลว่าผ่านไป 1 นาที 2 ช่อง 2 นาที 3 ช่อง 3 นาที 4 ช่อง 4 นาที 5 ช่อง 5 นาที และเข็มยาวก็จะไปหยุดที่เลข 1 ซึ่งเท่ากับ 5 นาที นั่นแปลว่าถ้าเข็มยาวชี้เลข 1 แปลว่าจะได้ 5 นาที เข็มยาวชี้เลข 2 คือ 10 นาที เข็มยาวชี้เลข 3 15 นาที เข็มยาวชี้เลข 4 20 นาที เข็มยาวชี้เลข 5 25 นาที เข็มยาวชี้เลข 6 30 นาที เข็มยาวชี้เลข 7 35 นาที เข็มยาวชี้เลข 8 40 นาที เข็มยาวชี้เลข 9 45 นาที เข็มยาวชี้เลข 10 50 นาที เข็มยาวชี้เลข 11 55 นาที และเข็มยาวชี้เลข 12 60 นาที หรือเท่ากับ 1 ชั่วโมงนั่นเอง ถ้าเข็มยาวหมุนรอบ 1 รอบแล้วจะได้เท่ากับ 60 นาที หรือ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงจะเท่ากับ 60 นาทีนะคะนักเรียน ต่อไปตัวเลขบอกเวลา นักเรียนสังเกตไหมคะว่าในนาฬิกาจะมีตัวเลข 1 ถึง 12 แต่ใน 1 วันจะมี 24 ชั่วโมง โดยตั้งแต่ 0 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา โดยเข็มสั้นจะชี้เลข 12 ในเวลากลางคืนหรือเที่ยงคืนนั่นเอง จะเรียกว่า 0 นาฬิกา เข็มสั้นชี้เลข 1 เรียกว่า 1 นาฬิกา ชี้เลข 2 เรียกว่า 2 นาฬิกา ชี้เลข 3 3 นาฬิกา ชี้เลข 4 4 นาฬิกา ชี้เลข 5 5 นาฬิกา ชี้เลข 6 6 นาฬิกา ชี้เลข 7 7 นาฬิกา ชี้เลข 8 8 นาฬิกา ชี้เลข 9 9 นาฬิกา ชี้เลข 10 10 นาฬิกา ชี้เลข 11 11 นาฬิกา และเข็มสั้นกลับมาชี้เลข 12 ในตอนกลางวัน หรือเที่ยงวันนั่นเองเรียกว่า 12 นาฬิกา ต่อมาเข็มสั้นก็มาชี้เลข 1 ในตอนกลางวัน เราจะเรียกว่า 13 นาฬิกา ชี้เลข 2 14 นาฬิกา ชี้เลข 3 15 นาฬิกา ชี้เลข 4 16 นาฬิกา ชี้เลข 5 17 นาฬิกา ชี้เลข 6 18 นาฬิกา ชี้เลข 7 19 นาฬิกา ชี้เลข 8 20 นาฬิกา ชี้เลข 9 21 นาฬิกา ชี้เลข 10 22 นาฬิกา ชี้เลข 11 23 นาฬิกา และเข็มสั้นก็กลับมาชี้เลข 12 อีกครั้งในตอนกลางคืน หรือเที่ยงคืนเรียกว่า 0 นาฬิกานั่นเอง โดยจะแบ่งเป็น 2 ช่วง คือช่วงกลางวันและกลางคืน ในช่วงกลางวันจะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาหรือ 6 โมงเช้านะคะ ถึงก่อน 18 นาฬิกาหรือถึงก่อน 6 โมงเย็น ในช่วงเวลากลางคืนคือเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนั่นเอง ถึงก่อน 6 นาฬิกาหรือถึงก่อน 6 โมงเช้านะคะ นักเรียนก็ได้รู้จักนาฬิกาแล้วนะคะว่านาฬิกามีส่วนประกอบอะไรบ้าง และใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมี 60 นาที เวลาจะแบ่งเป็น 2 ช่วงคือ เวลาช่วงกลางวันและกลางคืนนั่นเอง ต่อไปให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ